สเต็ปวันนี้ คงที่ครับ ไม่ลดครับ นี่จะเหยียบเพิ่มนะครับ สเต็ปคงที่ครับ สเต็ปเริ่ม อยู่ใน ที่ ไม่ลดนะครับ อยู่คงที่ปกติอยู่นะครับ เริ่มเข้าที่แล้วครับ เหนื่อยนะครับ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ ต่อไปเป็นการเอ็กซ์ไซส์นะครับ เอ็กซ์ไซส์ เดินให้ออกกำลังกายกัน สักรอบหนึ่งนะครับ เดินไปเรื่อยสักรอบหนึ่ง อยากไปเอ็กซ์ไซส์นะครับ เอ็กซ์ไซส์ ทำกายบริหารสัก สองสามท่านะครับณเวียงเก่าครับณเวียงเก่า รอบสระหนองคู วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2564 นะครับ ดูบรรยากาศครับณวันนี้นะครับ ปลอดโปร่ง โล่งบริสุทธิ์นะครับณเวียงเก่านะครับ รอบสระหนองคู ปลอดโปร่งโล่งบริสุทธิ์ครับ วันที่29 17นะครับวันที่27ตุลาคม 2564 ณบรรยากาศวันนี้ครับดูครับ เริ่มจะเข้าหนาวแล้วนะครับ เริ่มเข้าหนาวแล้ว เพราะว่า เริ่มมีหมอกนะครับ ตอนเช้าบาง แต่ตอนนี้มันเริ่มจางออกไปแล้ว เพราะว่ามัน